มาดูกันนะคะว่ากำลังค้นหาอะไรกันอยู่นะคะ ที่เอาไม้เขี่ยๆอยู่เนี่ยก็คือเจ้าก้อนสีส้มๆข้างในนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ยมีพี่น้องกัน4ตัว แล้วก็น้องๆเหล่านี้นะคะอยู่ใน เครื่องปั๊มลมที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ และถ้าหากทิ้งน้องๆเหล่านี้ไว้นะคะ ก็คงแย่แน่เลยนะคะ นี่คือแม่ของเขานะคะ แม่ของน้องแมว4ตัวที่อยู่ในเครื่องปั๊มลมนะคะ แล้วน้องแมวกลุ่มนี้ทั้งหมดเนี่ยได้รับการหาบ้านหมดเรียบร้อยไปแล้วนะคะ 8 เดือนผ่านไปแล้วนะคะสำหรับน้องๆกลุ่มนี้นะคะ หลายๆตัวเนี่ยได้บ้านไปกันหมดเกือบหมดแล้วนะคะ ก็มีบางส่วนที่อยู่ที่ปั๊มก็อยู่ในบ้านพักของน้องๆเด็กปั๊มนะคะ ซึ่งน้องๆเด็กปั๊มเนี่ยก็มีน้ำใจมากในการช่วยเหลือดูแลน้องๆเหล่านี้นะคะ แล้วส่วนคลอกของ แม่เต็มถังกับลูกๆเล็กๆทั้ง4ตัวนะคะ ที่เอาไม้เขี่ยกันเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ ก็ได้มาอยู่ที่บ้านผู้กองเนี่ย8เดือนผ่านไปเนี่ยก็เร็วมากนะคะ แล้วน้องๆก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตั้งแต่วันแรกๆเนี่ยที่เขี่ยเอาน้องๆออกมานะคะ แล้วก็พาทั้งแม่เต็มถัง แล้วก็ลูกน้อยทั้ง4ตัวเนี่ยกลับมาที่บ้าน แล้วมีตัวนึงเนี่ยนะคะ ก็เกิดป่วยจากไป ก็เลยทำให้เหลือน้องๆเนี่ย3ตัว วันแรกๆเนี่ยแม่เต็มถังก็ขู่ฟ่อๆแบบนี้นะคะ แล้วผู้กองเนี่ยก็ใช้บ้านใช้ห้องหนึ่งห้องในบ้านเนี่ยนะคะ เพื่อให้แม่เต็มถังเนี่ยได้เลี้ยงลูกอยู่ในที่ปลอดภัย แล้วก็ไม่ให้น้องแมวตัวอื่นเนี่ยเข้าไปยุ่งกับเขานะคะ เพื่อเขาจะได้ไม่เครียด แล้วก็อยู่ดูแลลูกๆจนโตนะคะ แล้วเดี๋ยวพอโตแล้วเนี่ยก็ค่อยปล่อยมารวมกับเพื่อนๆนะคะ เห็นขู่แฟ่ๆนะคะ แต่ก็แพ้อาหารเปียกของบ้านเรานะคะ กลิ่นหอมๆมาแล้วนะคะ แม่เต็มถังเนี่ยตอนแรกก็ทำเป็นดุผู้กองนะคะ แล้วก็สายตาเนี่ยไม่เป็นมิตรเลย แล้วก็สายตามีแต่ความหวาดกลัวนะคะ พอเทอาหารให้เท่านั้นแหละนะคะ ก็เรียบร้อยเลยนะคะ อาหารบ้านเราอร่อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องแมวตัวไหนเนี่ยหลงเข้ามาอยู่ในบ้านเราเนี่ยรับรองว่าต้องเชื่องนะคะ แล้วก็แม่เต็มถังเนี่ยก็ค่อยๆกินอาหารเปียกของบ้านเรานะคะ ส่วนลูกเล็กทั้ง3ตัวที่เหลืออยู่ก็คือน้องเรนโบว์น้องกีริบูลแล้วก็น้องฟรุตตี้นะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยหลายๆท่านตั้งชื่อ มากันให้หลายๆชื่อมากนะคะ ก็สุดท้ายก็สรุปกันที่ตรงนี้แล้วน้องๆก็ค่อยๆเติบโตขึ้นนะคะ ในห้องสีเขียวห้องนี้นะคะ ซึ่งต่อมาพอผู้กองปรับปรุงบ้านใหม่ในห้องสีเขียวนี้ก็กลายเป็นทางผ่านเป็นทางเดินเป็นห้องสีเทาไปแล้วนะคะ แต่ช่วงเวลานั้นเนี่ยแม่เต็มถังก็เลี้ยงน้องๆทั้ง3ตัวอยู่ในห้องนี้นะคะ หลายเดือนทีเดียวกว่าน้องๆเนี่ยจะเติบโตขึ้นมา แล้วน้องๆทั้ง3ตัวนี้ก็เป็นน้องแมวเพศผู้ทั้งหมดเลยนะคะ น้องทั้ง3ตัวเนี่ยเป็นสีส้มหมดเลยนะคะ ตัวนี้สีส้มอ่อนหน่อยก็คือน้องเรนโบว์นะคะ แล้วตัวต่อมาเนี่ยส้มเข้มมานิดนึงคือน้องฟรุตตี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวอีกตัวสุดท้ายเนี่ยนะคะ จะสีส้มเข้มที่สุดเลยนะคะ ก็คือน้องโตมาแล้วเป็นน้องคีรีบูน เดี๋ยวมาดูกันว่า 8 เดือนผ่านไปแล้วเนี่ยน้องๆเนี่ยโตกันแค่ไหนแล้วนะคะน้องๆก็ค่อยๆเติบโตมานะคะตัวเล็กตัวน้อยนะคะ3ตัวเลยอยากพามาย้อนอดีตให้ดูว่าที่มาของน้องๆแต่ละตัวเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนี่ก็คือแก๊งของน้องๆที่มาจากปั๊มน้ำมันนะคะเป็นลูกของแม่เต็มถังนะคะระหว่างโตก็วุ่นวาย
ช่วยกันเลยนะช่วยกันขู่แม่เลยนะ ไม่มีเสียงเหรอขอเสียงหน่อยสิเวลาจะขู่ใครต้องมีเสียงด้วยเสียงน่ากลัวหน่อยแฟ ลูก แฟ นะลูก <laughs>
อุ้ยลูกแม่เอ้ย แม่หนูกินอาหารหมดเลยตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ยเกลี้ยงเลยอาหารเม็ดเอ่ยน้ำเอ่ยแทบหมดแล้วเนี่ย นั่นหนูข้างนอกมืดแล้วนะ มาขู่ต่อ
แฟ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 อุ้ย
สนใจเสียงอะไรนะ เฮ้ยสู้เลย
แม่
นี่ พอแบบไม่ได้กลิ่นแล้วรู้ว่าเป็นคนนี้แล้วไม่เอา ก็มีการกลั่นแกล้งรังแกกันบ้างแหละนะคะ <laughs> กว่าที่จะเลี้ยงมาจนโตแบบนี้นะคะก็ดูความน่ารักของเขานะคะก็พยายาม ในขณะที่ยังเด็กอยู่เนี่ยเขาพยายามจะต่อสู้กับเสียงแปลกๆแปลกประหลาดของแม่เขานะคะสุดท้ายน้องๆก็เริ่มเติบโตขึ้นมานะคะแล้วห้องสีเขียวที่เคยเลี้ยงน้องๆอยู่เนี่ยก็ดูแคบไปแล้วน้องๆก็อยากจะออกจากห้องกันแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูว่าความวุ่นวายเนี่ยเวลาที่น้องๆทั้ง3ตัวรวมถึงแม่เต็มถังด้วยรวมเป็น4ตัวเนี่ยออกจากห้องมานะคะก็มาปรับตัวแล้วก็รวมตัวอยู่กับพี่ๆน้องๆในบ้านได้อย่างมีความสุขแล้วนะคะไม่มีการทะเลาะหรือว่าตบตีกันแล้วพอหลังจากนั้นน่ะ หลังจากน้องๆทั้ง3ตัวแล้วผู้กองก็ได้ไปช่วยเหลือลูกอีกคลอกหนึ่งนะคะเป็นคลอกที่โตแล้วของแม่เต็มถังก็คือน้องซิกเซนกับน้องพิงค์แพนเตอร์นะคะน้องพิงค์แพนเตอร์เนี่ยถูกรถชนบังเอิญถูกรถชนผู้กองก็เลยจำเป็นจะต้องพาเขาไปรักษาที่โรงพยาบาลนะคะก็แล้วทีนี้พอเอาน้องพิงค์แพนเตอร์มาเนี่ยน้องซิกเซนก็จะเหงาและถ้าทิ้งไว้ที่ปั๊มน้ำมันตัวเดียวนะคะก็เลยพ่วงเอาน้องซิกเซนมาด้วยกลายเป็นรับลูกคลอกของแม่เต็มถังเนี่ยมารวม6ตัวเลยนะคะแล้วก็มีน้องจากไปตอนเล็กๆเนี่ย1ตัวนะคะก็รวมเป็น5ตัวลูกของแม่เต็มถังที่อยู่ในบ้านผู้กองณเวลานี้นะคะแล้วเวลา8เดือนผ่านไปแล้วนะคะเนี่ยนี่คือลูกของแม่เต็มถังทั้งหมดเลยนะคะน้อง นี่คือแม่เต็มถังนะคะ ตัวนี้แม่ลูกๆก็โตจนตัวเท่าแม่หมดแล้วนะคะ น้องคีรีบูนเนี่ยสีส้มเข้มสุดนะคะ แล้วก็สีอ่อนสุดก็จะเป็นน้องเรนโบว์นะคะ แล้วก็สีกลางๆหน่อยก็จะเป็นน้องฟรุตตี้นะคะ ก็เวลาผ่านไปรวดเร็วมาก นี่ก็คือที่มาของ น้องๆกลุ่มนี้นะคะ แล้วก็น้องซิกเซนกับน้องพิงค์แพนเตอร์ก็ยังอยู่ในบ้านนะคะ เมื่อเช้าเนี้ยพอดีจะถ่ายคลิปแล้วหาตัวไม่เจอ ก็ยังอาจจะบางทีเวลานอนเนี่ยอาจจะชอบไปมุดอยู่ตามซอกตามมุมนะคะ วันนี้ก็ตั้งใจว่าจะมาเล่าเรื่องราวของน้องเรนโบว์น้องคีรีบูนน้องฟรุตตี้นะคะ ลูกๆของแม่เต็มถัง ซึ่งเป็นแมวเล็กๆตัวน้อยๆนะคะ ที่ขู่แฟ่ๆตอนเล็กๆน่ารักเชียวนะคะ แล้วแป๊บเดียวน้องๆก็เติบโตเต็มวัย แล้วก็เดี๋ยวทั้งหมดเนี่ยเป็นน้องแมวเพศผู้หมดเลยนะคะ รวมถึงน้องซิกเซนกับน้องพิงค์แพนเตอร์ แต่น้องซิกเซนกับน้องพิงค์แพนเตอร์เนี่ยทำหมันแล้ว เหลือแค่น้องคีรีบูนเรนโบว์แล้วก็ฟรุตตี้3ตัวที่ยังไม่ได้ทำหมัน เดี๋ยวก็ต้องรอเข้าคิวทำหมันกันต่อไปนะคะ รวมถึงน้องก้านมะยมด้วยนะคะ รุ่นหนึ่งเนี่ยเติบโตผ่านไปแล้วนะคะ แล้วก็รุ่นต่อมานี่ก็คือรุ่นของน้องชบาแก้วกับน้องก้านกล้วย ซึ่งผู้กองไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้มีใครเนี่ยท้องขึ้นมาในบ้านนะคะ เพราะว่าเวลาที่รับใครเข้ามาเนี่ยก็จะต้องดูอันดับแรกเลยคือเรื่องของการทำหมันนะคะ เวลาที่ช่วยเหลือใครมาเนี่ยต้องดูอย่างแรกเลยคือเรื่องทำหมันว่าได้รับการทำหมันหรือยังนะคะ น้องก้านมะยมพ่อของเด็กๆเนี่ยนะคะก็ทราบแล้วนะคะว่ายังไม่ได้ทำหมัน แต่พอดีน้องก้านมะยมเนี่ยมีอาการป่วยที่จะต้องได้รับการกินยาให้ครบ1เดือนก่อน ก็เลยรอนะคะ รอเวลาที่จะทำหมัน แล้วบังเอิญผู้กองเนี่ยลืมทำหมันแม่ปิดจ็อบนะคะ เพราะว่าแม่ปิดจ็อบเนี่ยถูกช่วยเหลือมาตัวเดียวนะคะ ส่วนตัวไหนที่ถูกช่วยเหลือมาเป็นคลอกๆเป็นแก๊งๆเนี่ยก็จะถูกทำหมันไปพร้อมๆกัน ส่วนน้องปิดจ็อบเนี่ยถูกช่วยเหลือมารอบสุดท้ายตัวเดียวนะคะ ก็เลยลืมนะคะ แม่ของน้องก้านกล้วยกับน้องชบาแก้วก็คือน้องปิดจ็อบเนี่ยนะคะ ก็ ถูกคนหนึ่งเนี่ยรับไปเลี้ยงนะคะ แต่ว่าเลี้ยงดูไม่ดีนะคะ ก็เลยตามไปเอาคืนมาจากจังหวัดระยองนะคะ ก็เลยเป็นตัวสุดท้ายที่รับมาตัวเดียว ก็เลยลืมทำหมันแม่ปิดจ็อบ ก็เลยทำให้เกิดท้องขึ้นมา โดยที่ผู้กองเองนะไม่ตั้งใจ แล้วก็ไม่ได้อยากให้มี สมาชิกในบ้านเพิ่มขึ้นอีกแล้ว เพราะว่าตอนนี้เรามีมากเกินไปแล้วนะคะ ก็พยายามจะบอกจะพูดอยู่เสมอว่าจะไม่รับใครเพิ่ม แต่ในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีไม่ว่าจะทางแชทหรือว่าทางโทรศัพท์ทางไลน์ ทางอีเมลนะคะ จะมีคนมาเล่าเรื่องราวของน้องแมวที่น่าสงสาร ซึ่งทุกวันนี้ผู้กองไม่เปิดดูแล้ว เพราะว่ามันทำให้เราสะเทือนใจ แล้วเราไม่สามารถช่วย ใครได้ทั้งหมดในโลกนี้นะคะ ก็ขอดูแลเท่าที่มีอยู่เนี่ยให้เขามีชีวิตที่ดีที่สุดตามกำลังที่เราสามารถทำได้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกความคิดเห็นทุกการติดตามในขณะที่พี่น้องดูคลิปวันนี้อยู่นะคะ ผู้กองก็กำลังเอาอาหารเนี่ยไปส่งให้น้องหมาจรในบ่อทราย นับร้อยชีวิตเลยนะคะ ที่รอคอยอาหารอยู่ แล้วก็อาหารเนี่ยเป็นอาหารที่พี่น้องเนี่ยส่งกันมา ก็ขออนุโมทนาบุญนะคะ ไม่ว่าท่านใดจะมีกำลังส่งหรือไม่มีกำลังส่งก็ไม่เป็นไรนะคะ แค่ร่วมใจกันส่งให้น้องๆเนี่ยได้อิ่มท้องไปในแต่ละมื้อแต่ละวันเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่แล้วนะคะ ช่วยทำให้สัตว์ผู้ยากไร้เนี่ย จากที่หิวโซหิวโหยทั้งหลายเนี่ยได้อิ่มไปแต่ละมื้อเนี่ยผู้กองคิดว่าเป็นบุญมหาศาลแล้วนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับสิ่งที่พี่น้องทุกท่านได้ส่งกำลังใจมาช่วยผู้กองนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกความคิดเห็นทุกการติดตามหากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านนะคะ หรือว่าจะเป็นอาหารสำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายในรอบต่อไปเนี่ย สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ผู้กองแจ้งไว้ในปักหมุดไว้ในความคิดเห็นแรกนะคะ สามารถส่งมาได้ส่งความช่วยเหลือทุกอย่างมาได้ตามที่อยู่นั้นนะคะ ผู้กองก็จะรวบรวมนำไปส่งให้น้องหมาจรในบ่อทราย หรือถ้ามีเหลือแบ่งปันให้จุดอื่นที่ผู้กองพบเห็น แล้วก็สามารถช่วยเหลือน้องๆเหล่านั้นได้นะคะ ก็จะทำนะคะพี่น้องนะคะ ช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ
กะละมัง หลับเหรอ โอ้น้องพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว เจอใครเนี่ย ฮาริ แม่เจออีฟ้าเหมือนกันเลยเนี่ยอีฟ้า โลมาแล้ว โลแอบอยู่หนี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  มีคนหนีแม่ มีคน มีคนหนีแม่เหรอ โอ้เจอสีคุณแล้วลูก สีคุณครับ สีคุณครับ คุณครับโอ้ไม่เห็นดอก สวยมากเลย สวย บัง บัง โอเค ครับ ครับ แสนสุขมาเร็วมาเมียวเมียวเมียวมา แม่โดส่งออกมาแล้วแม่โด แม่โดแม่โดมา ออกมาเมียวเมียวเมียวแม่โดเมียวเมียวเมียว ออกมาแม่โดมา คู่ โอเคลูกเก่งจัง ดูตาก่อนค่ะขอดูตาหน่อยเร็ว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 ดูตาสีฟ้าหน่อย หมู ดูตาสีฟ้าหน่อย หมูหมู นี่มานี่มานี่หมูหมูลืมตาหน่อยดิ ขอดูตา โอ้